ไข่จ๋า ซื้อมาได้ห้าหกใบ พรุ่งนี้ต้องต้มแล้วไข่ เตรียมไว้แค่พริกน้ำปลา งวดนี้ บอกเลยว่าปวดอุรา พอได้เลขมา ก็เชียร์ก็เชียวทุกที ข้าวยังมีพอหุงกินได้ ขอแค่เพียงมีไข่ เมนูอะไร ก็ดี ต้มตุ๋น ทอดลวกก็แหลกทุกที ไข่ดาวไข่เจียวก็มี รีบกินจะได้รีบนอนพี่ไข่ จ้า งวดหน้าขอสามตัวตรง จะไปซื้อไก่อบโอ่งไปฝากที่เมืองนคร ถ้าหกตัวตรง จะได้เปิดร้านไก่ตอนไม่ต้องเดือดร้อน งวดหน้าไม่กินไข่เว รวยรวย จบ